นี่กำลังนอนหลับเนาะ
โอ้ ไปใส่ดิ มองเห็นว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้
ไป มาแต่งานเด้มาแต่งานแล้วก็บ่ายก็ ซักผ้าซักกางเกงแล้วก็ เล่นโทรศัพท์ไปหนึ่งก็นอนหลับ
ลูกจะหยุดอีกแล้ว
เออ ตื่นมาคนเต็มหน้าห้องนี่อยู่เสียงไอ้ รถกู้ภัยมันมา ห้องมาอยู่ได้ยินแบบบ่ใส่ใจดอกปกติมันก็ดังนะทุกวันผ่านทุกวันหน้าห้อง
มันก็เปิดวอวออยู่ข้างมดห้องเจ้าตัว
ก็มันเปิด
เออ
แต่ว่าคอยบ่ได้ใส่ใจแต่ละมื้อมันก็ดังนั่นบางเทื่อมันแล่นผ่านมันก็ดังเขาก็ได้ยินอยู่
เออแล่นผ่านมันดังอันนี้มันดังจุดเดียวเลยนั่นน่ะ
คอย บ่ฮู้ว่ามันไหม้ตึกข่อยอยู่ ข้อยก็มากะ ตื่นมาเอาแล่นไปส่องเบิ่งลูกแต่นอนไปส่องเบิ่งคนเต็มตารางเต็มหมดแล้วคน
เออ
บัดนี้ข้อยก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ห่วยบ่ได้เด้คันมันมาฮอดห้องเขาเด้คิดว่ามันไหม้แรงมาฮอดห้อง
โอ้ยเห็นมีคิวไปถ่ายมาอุ้ยไฟลุก
ไฟลุกแล้วแต่บักจิ
เออ
วถ่ายบักจิวมันไปก่อนข้อยแล้วข้อยบ่ทันได้ตื่นซ้ำตอนไฟลุก
บอก โอ้ยตอนไฟลุก <laughs> เดิน
ข้อยยังนอนเฉย
ถ้ามันใหม่ ได้ซื้อ
ก็มันไหม้แห้งแบบตึกถล่มยังคือนั่นแหละมันลุกแห้งขึ้นเอาบ่ทันก็ บ่จักบ่ฮู้นำเขาซ้ำ
เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าโอนเนี่ยมันไปไว
มันไปไหว
เออ
คันว่ามันเกิดแห้งมันไปไหวเลยปูนเพราะว่าไฟมันแล่นไปตามเหล็กเด้ ไหม้ไวกว่าไม้เด้ ไม้เฮือนปูนนี่แฮ่งไหม้ไวกว่าไม้เด้
อ้าววัด อ้าววางตรงว่ามันใหม่มันเป็นห้องเช่าอ่ะ
ตึกเคเบิลนั่นเด้
บอก
ตึกเคเบิลมหาไชแต่มันอยู่ที่แต่มันเป็นบ้านอีกคนนึงแล้วมันตึกอันเดียวกันแต่ว่าพังหนึ่งเคเบิลมันเช่าเป็นสำนักงานเคเบิล กับพังหนึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านเขาไม้ตัวเจ้าของบ้านเขานั่นแหละว่า
ไม่เจ้าของบ้านโอ้ยช่วยตายมึง
ช่วยจะได้เจ้าของบ้านเขาเอง
เออรอดเยอะใช่
ชั้นสองใหม่
โอ้ย ตอนเจ้าของบ้าน แค่เบิ้ลมาเช่ามันก็ช่วยตัว
ช่วยมันพังหนึ่งคนละพังก็แบ่งอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เคเบิล เช่าครึ่งหนึ่งตึกอันเดียวกันแล้วก็ตึกคอยอยู่หั่น
เออ เออตึกเดียวกันคน พวกนายเช่าก็มาช่วยไปตัว
ช่วยแล้วมันบ่ได้เกิดบนอันตึกเคเบิลเด้แต่มันเป็นตึกเดียวกันแต่ว่าเวลาเกิดไฟมันเกิดอยู่บนเจ้าของบ้านเขาอยู่เอง แต่มันสาเหตุหยังก็บ่จักตอบ
ความร้อนบ่
ฮะ
มันร้อนไป
ก็สิแม่นเพราะว่ามันเราก็บ่ได้นั่นมีคนแก่เราอยู่หั่นเห็นเราขายหนังสือพิมพ์คู่มื้ออยู่ ลูกเราก็เฮ็ดขนมอิหยังขายอยู่ ไฟไหม้พี่น้องเอ้ยนอนเฉยอยู่ ก็มาแต่งานเมื่อยเนาะก็บ่ได้ ได้ยินอยู่แต่ว่าลูก เอามากู้ไฟแต่มาแต่ตั้งเจ้าของก็ยังนอนอยู่ข้างๆนั่นแหละ ตึกเดียวกันแต่มันเป็นคนละห้องกันครับแต่ก็ ปลอดภัยดีกันอยู่ทุกคนบ่มีไผเป็นหยังหรอกครับ โอ้ย ควันหายไปเลยพี่น้องเลย เคยเจอบ่ได้หยังเลยตัวเองก็ย้านเนาะแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ลามมาฮอดห้องดอกแต่ว่าควันกบห้องไปแล้ว ยังคือเก่ายังคือเก่า ยังคือเก่าอยู่แหละ ไอ้บ่อนที่เกิดไฟก็บ่ได้มีไฟเป็นหยังหรอกครับแต่ว่ากู้ภัยมันเอาทันอยู่ ไม้สั้นสองตึกเคเบิลตึกผมอยู่นั่นแหละตึกเดียวกัน อยู่ท่าปงครับ ซอยท่าปงมหาไชครับ วันนี้มาทำงานอยู่ คือเก่านั่นแหละบ้านดุงอีกเอาบ่มีงานหมู่ ครับ เราเหตุการณ์สู่หมู่ฟังครับ หมู่ถามหมู่เฮ็ดงานนำกันอยู่นี่แหละหนุ่มแม็กนี่แหละ ครับสวัสดีครับ